สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตา
กับทั้งบริวารเหล่านี
กับทั้งบริวารเหล่านี้
้ แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เชิญพ่อพ่อด้านหน้านะครับเป็นตัวแทนประเคนนะครับเชิญครับ ด้านหน้านะครับพ่อผู้ชายประเคนพระภิกษุ
ก่อนอื่นก็ขอโอกาส หลวงตาชื่นแล้วก็คณะสงฆ์ตลอดทั้ง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน หลวงพ่อแนะนำตัวแทนของพระสงฆ์ ก็จะขอ กราบอาราธนาให้หลวงตา ได้ให้พรให้บุญกับญาติโยมครับผม
ยกหมดเลยยกขึ้นหมดเลยให้ท่านพิจารณา ของญาติโยมต้องยกขึ้นหมดเลยนะครับเออประเคนถวายท่านพิจารณาหมดเลยครับ ตอนนี้มันครึ่งแล้วเนี่ย
อืมเพิ่งผมโดนไปแล้ว ปู่ก็โดน
เออ
แต่ถุงเท้ามันทะลุเข้าไป
โอ้โห
คืนนี้พักที่ไหน
บ่ายสองรู้
ต้องเดินไปเรื่อย วันนี้ซื้อไม่อยู่หรอก
ถ้าดูก็ไม่ต้องถามรู้
พอดีมีญาติธรรมข้างใน
บ่ายสองอัพตลอด
เมื่อวานก็รู้ช่วงบ่ายสาม
นั่นแหละบ่ายสองบ่ายสามเลย ดัง
เราก็ตั้งใจรับพรเด้อ ยะถาวริวังปุราปาริปุเรนติสาคลัง วังน้ำมีเต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตรินาเปตนาอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปะหิตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุริตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโสติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสววันยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตั้งสี่ประการคืออายุวนาสุขาภรา ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติว่ากล่าว มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด
สาธุ
เรียนเชิญทุกท่านคุกเข่ากราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ บทอรหังนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ทำบุญตักบาตรนะฮะ
ลำดับนี้หลวงตาก็จะฉัน อาหารเช้าร่วมกับพระภิกษุสงฆ์นะครับ
ของเช้าวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวนะฮะเราคงจะต้องหยุดถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
ท่านก็ชื่นชมบารมีหลวงตาได้นะครับแต่งดถ่ายภาพนะครับ ขอความร่วมมือ
พระคุณเจ้าพร้อมด้วยหลวงตาบุญชื่นก็จะพิจารณานะครับ
นะครับงดถ่ายภาพนั่งชมบารมีท่านได้นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็ฉันอาหารเช้าก่อนที่ท่านออกจาริกธุดงค์ต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ